ไม่เราทำไมเราใช้โทรศัพท์สองเครื่อง
เออ
เครื่องนี้ไว้เล่นเกม เครื่องนี้เอาไว้เล่น แอคทวิตเตอร์
จริงปะเนี่ย
มอสไปเจอแฟนที่ทวิตเตอร์
ว้ายจะยังไงอะไม่ค่อยจะเห็นใครที่เจอแฟนในทวิตเตอร์สมมติจะเจอในแอปต่างๆอะไรอย่างงี้
จริง
อ่า
แล้วเล่นยังไงไปเจอแฟนในทวิตเตอร์
นี่ไปร้องเพลงในทวิตเตอร์มันมี space ที่แบบเป็นเสียงอ่ะ
ใช่
แล้วนี่ก็ไปร้องเพลงแล้วคนก็มาฟังห้าหกร้อยคน
อ๋อหรอแล้วเขาก็มาฟัง
ใช่เขาก็มาฟังแล้วเขาก็ทวิตเตอร์ ดี เอ็ม ดี เอ็มมาถาม
อ๋อ เขา ดี เอ็ม มาหาเราเหรอ
ดี เอ็ม มาหา
เขาขอยืมเงินเขาขอยืมเงินขอหรือเปล่า
ไม่ใช่ถามว่าไอ้ปิ๊กที่เก็บปิ๊กคืออะไร
อ๋อ
แอบแอบแอบ
คืนนี้กูเปิดสเปนเลย
เออ
แล้วตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่าเขาจะจีบเราหรือเหมือนเข้ามามา
รู้
อุ้ย
สวยมากสวยมาก
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ร้องเพลงอะไรอะคะจะจีบ
เออเฮ้ยถือว่าได้
หรือว่าเราทำอย่างนี้ไปเลยวะไม่ต้องยุ่งยาก
ไม่ต้องยุ่งถ้าบอกว่าไม่เราก็จะได้ไปหาคนอื่น
อ๋อ
แต่ว่าจะมีแต่คำว่าไม่อะ
ไม่ใช่
ไม่ก็ไม่ต้องเคยเรื่องไม่ได้
อย่างนี้ไม่ยากหรอก
เดี๋ยวก่อนอันนี้จะเปิดยัง
เออ
อันนี้เปิดไปแล้วเปิดแล้วไม่แล้วเราจะเปิดข้างในหรือว่าเราจะไปเปิดข้างนอก
ต้องเปิดข้างใน
ข้างในอ่ะ
ไม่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 เพราะว่าเราอยู่ร้านคุณอิน
อ๋อ
เราจะเป็นคุณเอ้า
อ๋อ เข้าใจ
ร้านเขาชื่อครัวคุณอินถ้าไปเปิดข้างนอกเรียกว่า ครัวคุณเอ้า
โอเค
ถ้าอยู่ช่องสามเรียกว่า ครัวคุณต่อยคุณต่อยคุณต่อย
ไม่ใช่
ดีนะกูยังไม่กูยังไม่ตีบกูกำลังอย่างนี้
ไม่คือภาพอะ เอาจริงเมื่อกี้ภาพทุกคนอะต้องอย่างนี้มา แต่เนี่ยเนี่ยไม่ดูกับเขาเพราะว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
นี่กว่านั้นครัวกูเกิดเป็นครัวคุณมารีนนท์แล้วสุดอึ้งป้าข้าวตึกมารีนนท์
เพราะ
หมอบอกรับยาช่องสาม
กลับมาพบกับรายการแจ๊ค อ่ะแล้วก็อยู่กับ Funny Eating Team เราอยู่ที่ร้านครัวคุณอี แต่ก่อนนะเขาจะอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์จะเป็นร้านไม้ๆอย่างนี้แล้วก็มีแกงต่างๆนานาเป็นแกงใต้
มันเป็นแกงนะ
มันเป็นแกงโอ้โหตักกินตักอะไรแบบโอ้โหแซ่บแบบขนมจีนขนมอะไรอย่างเงี้ยดี
เราไปสาขานั้นไหมหรือ
ไม่แล้ว
มีแล้ว
สาขาใหม่แล้ว วันนี้อยากกินแกง เฮ้ยมีคนได้แฟนจากเรื่องเพลง เอาแกงมาใส่ในเพลงหน่อยดีกว่า
เอา
สองสาม
แกงจ้ามาแล้วจ้า เราอินค่ะ มาไปกันนะ
ไงต่อนะ
ต่อ
อ้าวมีดิ
มี
มีแกงเหรอ
แกงจ้าไม่ต้องเป็นหัวรับ ห่วงแล้วจะสบาย
แกงจ้า ได้ยินว่าเสียงใคร
เสียงกระเทย
แกงจ้ามาจ้าพิง จ้าพิงจ้า จ้ามาจ้าพิงจ้ามาจ้าพิงจ้ามาจ้าพิงจ้า
คาดหวังนะ คาดหวังด้วย
มันจะเริ่มแบบ เอี๊ยะ อะ อุ้ย แกงจ้าไม่รู้เป็นอะไร เอาช้อนแกงมาปัดช้อนแกง
โอ้เอามาปั่นเลยเหรอ โอ้ยโดนช้อนแกงว่ะ เดี๋ยวเราโหวตกันเพลงของใครถูกใจเราไม่สุดกินฟรี
ใช่เหรอแม่ แกเพลงอย่างเงี้ยแกรายการคือตรงนี้เหรอ
ยังไงอ่ะ
ไม่ปกติเขาจัดอย่างนี้ แล้วก็ถามว่าชอบกิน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 ดูอะไร สัมภาษณ์ตรงนี้อันนี้เรียกว่าสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ต้องอย่างนี้ค่ะ ว่าไงคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย พี่ก้าววันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อย ของก้าว ขอสัมภาษณ์หน่อย
ไปกันเถอะ
โอ้ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรกับคุณพี่อะไรขออนุญาตเรียกคุณพี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะพี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยค่ะ
พี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่ม
พี่หน่อยกับพี่หนุ่มอุ้ยฟังชื่อดูแบบว่าเป็นพี่น้องกันนะ
ยอดสนิทเลยครับ
ปกติมาทานที่ร้านครัวคุณอินบ่อยไหมคะ
โอ้หลายปีแล้วฮะบ่อยมากมาหลายปี
อ๋อหลายปีแล้ว
ตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆ
แต่ร้านเดิมอยู่เลียบด่วนไอ้ตรงเกษตรนวมินทร์
ใช่ไหมหนูเคยไปร้านเกษตรนวมินทร์ที่เป็นแบบร้านไม้ๆเลยแล้วก็มีแกงตั้งอยู่หน้าร้านเลยนะคุณพี่
แล้วก็ตามมาร้านนี้
อ๋อค่ะเราตามเข้ามาทำไมคะเขาติดหนี้เราหรือว่ายังไงเราตาม
ไม่ค่ะเพราะอาหารอร่อยค่ะ
เป็นร้านอาหารอีสานที่อร่อยมากร้านอาหารอีสานที่อร่อยมากอ๋อไม่ใช่ครับเป็นคนอีสานครับ
เป็นคนอีสานวะนี่
แม่เล่าเป็นอาหารใต้ที่อร่อยครับเราก็ทานมานาน
ทำไมถึงชื่นชอบในรสชาติของอาหารใต้มันแบบว่ามีความอร่อยตรงไหน
รสจัดคล้ายอาหารอีสานบ้านเรา
อ๋อ
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรกับจังหวัดอะไรเอ่ย
อ่านี่ชัยภูมิค่ะ
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
อ๋อใกล้ๆกันเจอกันที่ไหนคะพี่สองท่าน
มุดน้ำพ่อกัน
แปลว่าดำน้ำไปเจอกัน หนูบอกกฎกติกาก่อนหนูมาถามนะถ้าเกิดว่ามีเมนูไหนอร่อยเด็ดถูกใจคุณพี่ทั้งสองท่านแล้วแนะนำให้หนูไปทานกันถ้าเกิดว่าหนูทานแล้วโหวตว่าอร่อยที่สุดเนี่ยคุณพี่กินฟรี
ยกโต๊ะ
หนึ่งเมนูค่ะสมมติว่าถ้าจะเลือกให้พวกหนูไปกินกัน
พี่ชอบปลาทูนะชูชีปลาทู
ชูชีปลาทู
ครับเขากลมกล่อมเข้มข้นแล้วก็ไม่เหมือนใคร
อ่าได้เดี๋ยวพวกหนูไปชิมกันถ้าเกิดว่าเมนูฉู่เยี่ยวปลาทูเนี่ย
ชู
ฉี่ปลาทูเนี่ยพวกหนูกินแล้วชอบใจมากตัดสินว่าอร่อยที่สุดสำหรับพวกหนูนะคุณพี่ทานฟรี
ยกโต๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ
ขอกินก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะตุ๊หนูจ๋าไม่ได้คุณพี่อะไรนะคะ
พี่กำธรครับ
พี่กำธรวันนี้พาน้องเขามาทานข้าว
ลูกครับ
อ๋อลูกอ๋อเป็นลูกสาวใช่ไหมคะลูกสาวพี่กำธรชื่ออะไรคะ
กำพืชกำพืชกำพืชค่ะ
ชื่อน้องกำพืชปกติมาที่ร้านครัวคุณอินบ่อยไหมคะพี่กำธร
ก็มาประมาณ สองสาม เดือนครั้ง
ถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยอาหารที่สั่งเป็นประจำบ่อยๆเนี่ยชอบทานเป็น
แกงคั่วหมู
แกงคั่วหมูแกงคั่วมันเป็นยังไงอะคุณพี่คะ
เอาหมูแล้วก็ผัดพริกอะครับ
อืมเอาท่านี้เราผัดท่านี้คือผัดเนาะท่านี้คือผัดเนาะโอเคได้ท่านี้คือผัดโอเค
แล้วก็มี
หมดแล้ว
ทอดมันปลากายหมูหวานหวาน
หวาน
หมูหวานหวานหมูหวาน
หนึ่งเมนูถ้าจะให้เลือกที่มากินบ่อยๆแล้วมันอร่อย
คั่วกลิ้งหมู
โอเคแหวกแหวกเพราะว่าตอนแรกแกงคั่วหมูทอดมันปลากายแล้วก็หมูหวานอ่ะเลือกสักเมนูหนึ่งเอาเข้าแข่งขันตอบอะไรคั่วกลิ้งหมูโอเคงั้นคั่วกลิ้งหมูเดี๋ยวหนูไปสั่งทานดูถ้าเกิดว่าพวกหนูโหวตแล้วถูกใจที่สุดพี่กำธรกินฟรียกโต๊ะเอ๊ะสงสัยกำแล้วค่อยทอนถ้าเกิดว่าแบร์ที่ทอนได้ไหมคะ
มันคือแล้วกำธรมันคือ resonance
resonance นี่ที่เราผ่อนรถใช่ไหมแล้วก็จ่ายทีละเดือน
มันคือคือมันคือใช่ถูกต้องคือปฏิกิริยากำธรก็คือเสียงสะท้อนถูกแล้ว
กำธร
ขอบคุณคุณพี่กำธรขอบคุณค่ะ
อันนี้ซ้อมหรือเอาจริง
เอาจริงแล้วค่ะคุณพี่เอาจริงรายการนี้ไม่มีการซ้อมเลยใช่ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่อะไรเอ่ย
ครูพี่ม็อกครับ
ครูพี่ม็อกอุ๊ยครูพี่ม็อกแสดงว่าคุณพี่ต้องมีอาชีพการงานที่แบบว่าเป็นครูสอนอะไรบางอย่างเดี๋ยวให้พวกหนูทายถ้าเกิดว่ามีถูกคุณพี่พยักหน้านะโอเคคิดว่าพี่เขาสอนอะไร
ยิงปืน
ยิงปืนโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนสอนอะไร
เล่นหุ้น
เล่นหุ้นหุ้ยเก็บไว้ก่อนสอนอะไร
สอนรามสอนราม
เฮ้ยมึงพูดถูกมึงพูดถูกสอนเขียนคอนเทนต์ครับ
คุณพี่เป็นคนใต้ด้วย
คนสุราษฎร์ธานี
อ๋อในนามของคนสุราษฎร์ธานีเมื่อมารับประทานอาหารที่ครัวคุณอินแล้วถ้าเกิดว่าจะให้คะแนนคิดว่าครัวคุณอินเนี่ยนะคะถูกปากคนสุราษฎร์มากน้อยแค่ไหน
เอางั้นย้อนกลับไม่ตามที่เธอตอบ
โอเค
เธอรู้จักน้ำมะพร้าวไหม
รู้จักหนูตื่นเช้ามาหนูเอาล้างหน้าทุกวันเลย
น้ำมะพร้าวมีข้อดีอะไรบ้าง
สะอาดค่ะบริสุทธิ์ค่ะ
และมันช่วยอะไรครับ
ช่วยชำระล้างร่างกาย
ยิ่งกว่านั้น
ยิ่งกว่านั้นค่ะ
น้ำมะพร้าวเกาะพะงันเป็นน้ำมะพร้าวร้อยปี
จ้า
ที่โคตรสุดยอดเลย
อ่า
แต่เราเคยกินแต่น้ำมะพร้าว
นั่นน่ะสิ
เคยรู้จักเหม็งพร้าวไหมครับ
เหม็นพร้าว
เหม็งเหม็งเหม็ง
เหม็งพร้าวก็คือว่ามะพร้าวที่มันเน่าเรียกว่าเหม็ง
เหม็งมันคือส่วนหัวของมะพร้าว
อ๋อ
อ่าคือส่วนหัวที่แข็งแต่ยังเคี้ยวออก
อ๋อ
นี่คือเมนูเหม็งพร้าว
โอ้
แล้วก็เหม็งพร้าวกับปลาอะไรเนี่ยเนี่ยอร่อยมากเพราะฉะนั้นเหม็งพร้าวกับปลากระพงเนี่ยนะเหม็งพร้าวคือสุดยอดของมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวร้อยลูกสู้เหม็งพร้าวหนึ่งขีดไม่ได้
อ๋อก็คือว่าส่วนหัวของมันเลยที่นี่คือคัดแต่ส่วนหัวของมันมา
ใช่
เดี๋ยวหนูจะไปสั่งแกงส้มเหม็งพร้าวถ้าเกิดว่าอร่อยถูกใจพวกหนูที่สุดโต๊ะของพี่ม็อกกินฟรียกโต๊ะ
ห้ามใช้คำว่าท่าเพราะมันอร่อยแน่นอน
เข้าใจไหมหนูมีคำถามสุดท้าย
ครับ
คนใต้เรียกว่าแกงส้มหรือว่าแกงเหลือง
คนที่อยู่บนเกาะจะเรียกว่าแกงเหลืองแต่คนที่อยู่แผ่นดินใหญ่จะเรียกว่าแกงส้ม
เพราะอะไรคะ
อันนี้ก็ไม่รู้ครับ
คนที่
ต้องไปถามปู่แต่ปู่กูตายไปแล้ว
อ่ะหนูสัมภาษณ์พี่เขา
ใช่ยาสีฟัน
ไม่ใช่นี่เจ้าของร้านนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อินใช่ไหมคะ
แอฟค่ะ
อ้าว
อ้าว
แล้วคุณอินล่ะคะ
คุณอินเป็นคุณย่าค่ะ
อ๋อคนย่าแต่ว่าที่หนูเคยกินอะสาขาเหมือนไม่ใช่อยู่ตรงนี้เหมือนอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์
สาขานั้นคือสาขาแรกเปิดมาประมาณ สิบสามสิบสี่ ปีแล้ว
ใช่
ก็คือก็คืออันนั้นก็จะเป็นรุ่นคุณพ่อแบบว่าบริหาร
หนูขออนุญาตให้คุณแอฟเลือกให้หนูสักหนึ่งเมนูที่อยากให้หนูชิมมากๆเลยมาวันนี้ครัวคุณอินคุณแอฟอยากเลือกเมนูอะไรให้หนูไปลองชิม
แกงไตปลา
แกงไตปลาเนื้อเนี่ยเนี่ยมันต้องกินเนื้อ
รสรสจัดอะไร
รสจัด
จัดว่า
จัดว่าเยี่ยม
จัดจัดว่าเจี๊ยบ
หนึ่งสองสาม
จัดว่าเจี๊ยบเยี่ยมเยี่ยม
แบบนี้นะคะที่เราต้องการ
ถูกต้องเออเมนูพิเศษเดี๋ยวเราชิมแกงไตปลาได้เพราะว่าแกงไตปลาที่นี่จัดว่า
เยี่ยม
ขอบพระคุณค่ะ อ่ะมาแล้วน่ากินมากเลยอ่ะเริ่มจากต้มๆดีกว่ามันจะได้ร้อนๆหน่อยโอเคข้าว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 จ้า
ขออีกค่ะ
ขออีกค่ะโอ้โหชิมชิมก็ได้
โอเค
เคยไปกินร้านอาหารใต้ไปกินกันอยู่ห้าคนมีฉันเนาะมีพี่ก๊อฟเนาะแล้วก็มีตากล้องอีกสามคนอ่ะกินข้าวไปสามหม้อ
ฉันอยู่ไหนฉันไปด้วยนะ
เอาเธอไป มีฉันแล้วก็มีพี่ก๊อฟและมีตากล้องผู้ชายอีกสามคน
มึงกูเป็นหนึ่งในสาม กูเป็นหนึ่งในสาม
เป็นผู้ชายด้วยค่ะ แกงเหลืองดีกว่า แต่สมมติว่าเราก็จะเรียกว่าแกงเหลืองเนาะ
ใช่
เออแต่ว่าคนคนใต้คนนั้นเขาจะเรียกว่าแกงส้มมาแล้วเลย กูไม่เคยไปกินข้าวที่ไหนแล้วสั่งแกงเหลืองมาแล้วตักหมดไป
แล้วหมดเลย
อันนี้คือรอบแรก
ชิมลงก่อน
ว้าย
อร่อยโอ้ย ไอ้คนจริงๆมึง
มันเหมือนมันมีแสงออกมาจาก
มันเข้มข้นมันเข้มข้นมาก
เหม็งเลยเหรอ
เผ็ด
อืม
ไม่คือไม่เคย
ทั้งเหม็งทั้งปลาในคำเดียว
ปลาอาหารเหนือ เราไม่เคยมากินแบบอาหารใต้อะไรเงี้ยอันนี้คือเข้มข้นแบบ
สุดๆอะ
แม่
ขนลุกขนลุกเลย
เพราะว่าอร่อย
หนาวจังเลย
ตัวน้ำแกงเขาอะมีความเข้มข้นรสชาติมันไม่ได้โดดไปทางใดทางหนึ่งมันมีความนัวเนาะมันมีความกลมกล่อมเนาะแล้วเหม่งปลาเขาคือไม่แข็ง
ใช่ใช่
เนื้อปลาทั้งตัวเนี่ยนะตรงพุงมันอะจะมีความมันเมนูต่อไปแนะนำโดยพี่กำ คั่วกลิ้งหมู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของอาหารใต้ก็ต้องมีเหมือนกันอ่ะแรก
ว้าว ถ้าถือว่าคิดถึงอาหารใต้ก็ต้องเป็นคั่วกลิ้ง
เนาะเนาะพวกสมุนไพรเขามาเป็นชิ้นๆค่ะพวกตะไคร้อะไรเงี้ยใบมะกรูดอย่างเงี้ย
ทอดกรอบ
เออเออแล้วก็แล้วก็มีไอ้กระเทียมเป็นชิ้นๆเลยด้วย พริกขี้หนูก็เป็นชิ้นนะระวังนะจ้าหนูจ๋า
กลิ่นดีกลิ่นดี
เออหอมมาก
กลิ่นสมุนไพรดี
เขามีความเข้มข้นนะ
มันไม่ได้แห้งขนาด
มันจุยซี่จุยซี่
เออ
มันมีความจุยซี่
ตัวเนื้อหมูเขาเนาะ
เปรี้ยวๆบ้าง
โบ๊ทมาโบ๊ทนั่งเลยมา
ว้ายมาแล้ว
แล้วโบ๊ทไปส่งแม่มา
โบ๊ทไปไหนมา
ส่งแม่มาอีก
อ๋อ อ๋อแม่มาด้วย
แม่ได้ติ่มซำ
แม่ได้ติ่มซำมาด้วยตัวเคยกินอาหารใต้ก่อน
เคยครั้งครั้งหนึ่งสองครั้งครับพี่
เป็นไง
มันไม่มุกออนแกงส้มเลย
เป็นไง
สำหรับน้องนะ เผ็ดครับ
ตัวมากินเผ็ดเหรอ
มันเผ็ดเครื่องแกงของเขาด้วยแหละ
ใช่แต่ว่ารสชาติโดยรวมยังไง
ใช้ได้เลย
ใช้ได้
อร่อยอร่อย
ชู่ฉี่ปลาทู
ชูชีเนี่ย เป็นอาหารของคนไทย แต่ถ้าเป็นของตลกเนี่ยจะเป็นซูชิ
ชู
ฉี
ชูฉี
ชูฉี
ชูสีอยู่ในชูสีในช่องสามชูสี
ชูสี
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าถ้าชูสีเนี่ยจะไปกินชูชิเนี่ยก็จะเป็นซูชิจะไปกินชูชิ ชูชีชี้จะเอาชูชี
เอามาชูชีปลาทูแรงโลก
เล็บคุดกินได้แต่เล็บขบกินบ่ได้กา
มึงอย่าหาพูดนะอีใบไม้รองจานนะมึงกินระวังนะ
ทำไมอ่ะ
กูเคยถ่ายพ่อค้าแซบรอบหนึ่งแล้วก็กินอาหารญี่ปุ่นแล้วกูเป็นคนชอบกินใบไม้พวกอะไรเงี้ยพวกใบญี่ปุ่นใบอะไรมันมีซ่าๆก็กินเข้าไปแล้วก็กินใบไม้เข้าไปพอกินแล้วปุ๊บสักพักก็แบบว่ากลัวเสียหน้าเก็บอารมณ์ไว้ก็ไม่ได้ถามอะไร ปรากฏว่าพอสุดท้ายปุ๊บถามพ่อค้าแซบอุ้ยคุณคะอันนี้ใบอะไรอะคะทานได้ไหมบอกว่าอ๋อปลูกอยู่หน้าร้านปลูกอยู่หน้าร้านค่ะก็มาประดับเฉย
นี่กดต้นไม้ฟิวเจอร์บอร์ดนะที่มันจัด ฟิวเจอร์บอร์ดนี่นะ เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอุด
ใบไม้เนี่ยชูชิ
อร่อยชูชิ
โอ้ยอีนุกมันไปรอบสองแล้วมึง ชูสีเขาไม่เหมือนที่อื่นเอาดีนะชูสีที่อื่นอ่ะกินไปคำหนึ่งอ่ะคำที่สองอ่ะเริ่มเลี่ยนอ่ะ
หรือด้วยความที่เป็นแบบเครื่องแกงใต้ด้วย
เออเออใช่เมนูต่อไปเจ้าของครัวคุณอินแนะนำมาบอกว่าต้องกินแกงไตปลาและแกงไตปลากินกับขนมจีนมันเลิศมันเลิศ
ที่ร้านเขาบอกว่าเป็นขนมจีนเส้นสด
อ๋อ น่ากินน่ากิน
อยากกินแล้ว
ทำไมอะไร
ขนมจีนเส้นสด
โอ๊ยขนมจีนเส้นสดอะไร
อะไรอะไร ขนมจีนเส้นตื้น
เป็นไร
ขนมจีนเส้นเสี่ยว
อีโบสอีโบสอะไร
มึงเป็นอะไรอะไรอ่ะแล้วมึงเป็นอะไร
อะไรอะไร
ขนมจีนเส้นยืดเดี๋ยว
อ่ะมามา ยังไง เส้นไง
อะไรอะไร
ขนมจีนเส้นสวยขนมจีนเส้นสวย
อ่ะมากินเลยดีกว่ามาแบบขนมจีน
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยาก
มันไม่ได้ยากมันแย่ด้วยแรงโล
แต่แสดงว่านี่กินนี่กินแบบถูกต้องนะเพราะนี่ก็ชอบรสชาตินี้ตลอด
แสดงว่าที่นี่กินตอนนั้นก็คือไม่ได้เลยนะ
แต่ว่าแกงไตปลาเนี่ยคุณเจ้าของร้านแนะนำเราจะไม่เอามารวมกับการโหวต ถึงขั้นตอนการโหวตแล้ว
มาก
อีโบสมาทันไหม
ทานเดี๋ยวให้ชิมหมดเลยเมื่อกี้กินอยู่ครับ
สามเมนูนะแกงส้มคั่วกลิ้งแล้วก็ฉู่ฉี่ปลาทูมีหนึ่งเมนูเท่านั้นที่จะชนะเลิศและโต๊ะนั้นกินฟรี
ยกโต๊ะ
ทุกคนหลับตาใครโหวตแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวยกมือ
อุ้ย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 
เสียงพุ่มพามเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครโหวตคั่วกลิ้งหมูยกมือ ใครโหวตฉู่เยี่ยวปลาทู ฉู่ฉี่ปลาทูยกมือ
เอาแล้ว
ทุกคนลืมยาย โอเค และเมนูที่พวกเรา Funny Eating Team โดนใจที่สุด นั่นก็คือ
คือ
ชนะขาดอีกแล้ว
ว้าว
จริงเหรอ
เมนูนั้นก็คือ แกงจ้า แกงเหลืองปลากระพงยอด
กี่คะแนน
ห้าคะแนน
มีสองคนที่ไม่ได้โหวตแกงเหลือง ยกมือ
เฮ้ยอะไร
มึงโหวตอะไร
โหวตฉูฉี่
ผมก็โหวตชูจี
อ๋อ
ไอ้สองอันแรกอะชิมน้อยไปหน่อยชิมน้อยไปหน่อย เมื่อกี้เขาโหวตอันนี้ได้ที่หนึ่งใช่ไหมก็เลยลองตักกินอยู่คนเดียว โอ้มันลำเลย ถ้ามียอดมะพร้าวอ่อนเข้ามานี่คือแบบกลมกล่อม แล้วเราอาจจะโหวตอันนี้ แต่เราไปโหวตเพราะว่าเรากินเยอะสุด เขาเรียกว่าเศษบุญ กินนะน้องนะ ไอเราก็กินไปคำปุ๊บ ก็ไม่ได้รสชาติเนี่ย
แต่ที่มึงไม่ได้กินเมนูต่างๆอ่ะเพราะอีนกมันกินไปหมดแล้วทำไมโหวตฉูฉี่ปลาทู
มันอร่อยคือคือทุกทุกเมนูอร่อย แต่ว่าฉูฉี่อย่างที่แม่บอกว่าไปกินที่อื่นอ่ะมันคำแรกคือแบบเลี่ยนไปแล้วอ่ะ คำนี้คือแบบไม่เลี่ยนแล้วก็กินเนี่ยทั้งตัวไหนจะกินก้างแล้วเนี่ย
และโต๊ะที่แนะนำแกงเหลืองปลากระพงมานะคะครูพี่ม็อกกินฟรี
ยก อยู่กับอิสราเอลนี่คือปวดหัวเลย พูดถึงเรื่องปวดหัวก็ตอนนั้นไปกินอาหารใต้ไหม ไปกินที่ภูเก็ต ไปกินร้านที่แบบเขาเรียกว่าหมี่หกเกี้ยง เกี้ยง แล้วตอนนั้นอ่ะเราไปแล้วมันแบบเราเมาเรือหรืออะไรสักอย่างอ่ะปุ๊บเราก็ไปถามว่าพี่คะป้าเจ้าเลยนะพี่คะเออมีแบบยาไหมคะเพราะปวดหัวมากเขาว่าไปเลยหลานย่าหลานย่า
เออ
หลานย่าน่าจะเป็นเภสัชหรือเปล่า
เป็นเป็นปู่ย่า
ปู่ย่าหลานย่าน่าจะเป็นเภสัชหรือเป็นหมอหรือเปล่า
หลานย่า
อยู่ในร้านหรือเปล่าว่าหลานย่าอะไร มึงมึงเข้าไปเถอะมึงพี่เขาบอกว่าพูดไปหลานย่า
หลานย่า
ว่าหลานย่าคืออย่างว่า
พูดกับผู้สันฐานเขาก็ไม่ได้เป็นญาติ
เออมันได้เป็นเขาแล้วอ๋อแล้วเขาเราอู้สำเนียงใต้ดูแล้วมันเป็นยังไง ไปหลานย่า อ๋อ ร้านยา
ไข่เป็นหลาน
เอออ๋อ ร้านยา
เป็นสำเนียงคนใต้
ใต้เนี่ย
แต่ว่าไอ้เรื่องแกงๆนี่ฉันมี
ยังไงแม่
สมัยก่อนตอนอยู่บ้านเก่าใช่ปะบ้านเก่าจะเป็นตึกแถวเลี้ยวออกมาหน้าปากซอยนิดเดียว ห้าสิบ เมตรจะมีร้านขายข้าวแกงแต่เป็นร้านข้าวแกงที่กินประจำนั่นแหละเออแต่ว่ากินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆละทีนี้พ่อก็ชอบใช้ให้ไปซื้อข้าวแกงเออให้ฉันไปซื้อเด็กฉันไม่ค่อยชอบซื้อ แต่ว่าให้ฉันไปซื้อเหมือน
ไปซื้อ
ฝึกความกล้าง่ายๆจุดประสงค์แกก็ไม่อาจจะไม่ได้หิวไม่ได้อยากกินอะไรแต่ว่าอยากให้ไปซื้อ วันนั้นแกก็พูดว่าอ่ะก๊อตไปซื้อ ขนมจีนกับแกงอะไรมาก็ได้อย่างหนึ่ง
เอออะไรก็ได้เอามาเลย
อะไรก็ได้เอามาเลยเออเขาเป็นร้านแกงไทยอย่างเงี้ยเป็นแกงภาคกลางอะไรเงี้ยเออเราก็ไปเลยเดินต๊อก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 ก็ไปซื้อขนมจีนแล้วก็ราดแกงมาให้เขาเออพอกลับมาที่บ้านปุ๊บเขาก็มองจานแล้วก็ถามว่านี่ราดแกงอะไรมา นี่ก็เลยบอกว่าอ๋อก็ขนมจีนอะราดกับแกงส้มราดกับแกงส้มไง แกงส้มภาคกลาง
เอามาราดหมดเลยเหรอ
พ่อเห็นพ่อก็เลยพูดว่าไปราดแกงเขียวหวานมาใหม่
มีเรื่องแม่ราดแกงเหมือนกันขนมจีนราดแกงจืด
เด็กๆมันไม่รู้
ใช่ไม่รู้แกงอะไรก็ได้
ใช่เออไปซื้อขนมจีนกับแกงอะไรมาก็ได้เลยราดแกงส้มมึงราดอะไร
แกงจืด
แต่ละภาคแต่ละที่เรากินกันหลากหลายไม่เหมือนกันไง ดังนั้นรายการของเราเดี๋ยวต้องไปกินให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
โอ้
เนาะอ่ะครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะจะทำได้อย่างไรนะคะคุณผู้ชมต้องแนะนำมานะคะว่าร้านไหนเด็ดร้านไหนดังหรือว่าร้านไหนอร่อยถูกปากคุณผู้ชมนะคะบอกลายแทงพวกแรงจะไปลงสุดท้ายนะคะขอบคุณด้วยนะคะร้านครัวคุณอินค่ะ ซึ่งถ้าเราออกไปถ่ายข้างนอกนะคะจะเป็นร้านครัวคุณอ้าวแต่ถ้าไปช่องสามนะคะเป็นครัวคุณต่อย
ไปโบลิ่ง
ไปโพภาพดูนะ
ถ้าเราออกไปถ่ายข้างนอกนะคะจะเป็นร้านครัวคุณอ้าวคุณอ้าว
ถ้ากินร้านนี้จะเป็นครัวคุณ ถ้ากินร้านนั้นจะเป็นครัวคุณ
เป็น skill เป็น skill